ผู้ชมวันนี้เราจะมาอัดคลิป นี้กันเลยนะคะ ทุกคนช่วยกดนี่นะโอเคเขาไปเล่นกันเลย เย่ โอเคหูหน้า หน้าสวยมากเลยค่ะหน้า หน้าตั้งเกมอ่ะโอ้โหมีคนมีคนใส่ใส่ใส่กล้วยด้วยไหนเป็นกล้วยเหรอเราขอกินหน่อยสิเดี๋ยวเราเล่นไม่ใช่ เฮ้ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อือหือมีอยู่สองที่ ตรงนั้นกับตรงนี้ โอเคมีน้ำเขาขายด้วยทุกคนไม่ซื้อนะทุกคนเพราะหนูเคยซื้อแล้วไงทุกคน พร้อมกับ <laughs> พร้อมกับบูมบ็อกนะทุกคนเพื่อ อะไรเนี่ย เออนี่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 ทุกคนหนูปีนขึ้นมานะทางขึ้นมันก็มีดีๆให้ไม่ขึ้นจะขึ้นตรงนี้โอ้โห เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนแรงมากนี่ตรงนี้มีโต๊ะด้วยทุกคน นั่งรอนะ มาประชุมกันได้นะทุกคนตอนกลางคืนน่ะ จะได้ไปแก้แค้นเพื่อนไงหนูแค้นเพลงนะ แค้นเพลง นอกเรื่อง นอกเรื่องหนูชอบนอกเรื่องนะทุกนี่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  ตรงนั้นก็มีกระท่อมด้วยนะแต่มันคือกระท่อมว่างเปล่าเนาะเดี๋ยวหนูค่อยพาไปสำรวจตรงที่หนูยังไม่เคยซื้อและยังไม่เอาให้ท่านผู้ชมดูนะนี่อันนี้คือสามารถมาดูวิวได้นะแสง แสงก็ได้อยู่นะทุกคนลองกลับมาดูวิวอยู่นะชอบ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 แบบนี้มาก มีให้เล่นเปียโนด้วยนะสามารถเล่นได้จริงนะโอ้โหกระท่อมว่างเปล่าเลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นที่จอดม้าแหละทุกคนเขาน่าจะยังทำไม่เสร็จเนาะ เอ้ยข้างหลังเมื่อกี้หนูเห็นเป็นไฟเหรอ น่าจะใช่อ่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย secret เย้ เจอแล้ว เนี่ย Siren Head เนี่ยเพื่อนเพื่อนมันนี่หน่อยเพื่อนมันนี่หน่อยเราเจอ Siren Head ตัวจิ๋วน่ารักทุกคน โอเค เออเฮ้ยมีต้นไม้ให้ปีนด้วยปีนได้ปะ ปีนไม่ได้นะทุกคน มันสูงไงนี่นี่นี่เดี๋ยวหนูพาไปดูทางเลย โอเคเพื่อนเพื่อนเล่นกันอยู่เนาะ เพื่อนไม่เปิด boombox โอเคเซิร์ฟนี้แต่มันมีเสียงเดินนะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวหนูพามาสำรวจเต็นท์ก่อนนะเนี่ยเต็นท์ไม่มีอะไรนะทุกคนมีแต่แคมป์ไฟนะย่างอะไรอยู่เนี่ย ย่างซุปบ่ น่าจะ ไม่ได้ย่างอะไรสิ เอิมสงสัยจุดไฟกันอยู่มั้งทุกคน จุดไฟแต่ยังหาอาหารไม่ได้นะ นี่นี่มีมุมบล็อกสามอันนะทุกคน ตังหนูไม่พออ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมโค้กซะ กดไปที่ป้ายเพื่อเป็นการซื้อนะทุกคน โอเค ทุกคนยังไม่จบนะทุกคนนี่ นี่ตรงนี้มันไม่สามารถลงได้นะ ดูดิ ดูข้างล่างนะ เห็นไหมทุกคนเห็นปะ มันมีบ้านอยู่นะ ลงไปได้ปะ เนี่ยมันลงไม่ได้อะเซ็งอะหนูอยากลงไปว่ายน้ำอะอยากลงไปเล่นน้ำนี่ โอ้ย เออนี่ทุกคนปีนตรงนี้เลย นี่นี่หูเปียโนว่างเปียโนว่าง ใครอยากเปิดเสียงเล่นก็เปิดเองนะทุกคน นี่อันนี้หนูไม่เปิดนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้เอาปะ โอเคเห็นไหม โอเคพอแล้วทุกคนทุกคนลดเสียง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 โอเค โอ้ยใครมันเปิดบูมบ็อกแถวนี้วะเห็นแล้วไอ้กล้วยนี่เอง นี่ปิดเสียงก่อนโอเค ทุกคน โอเค โอเคทุกคนหนูไม่ยุ่งกับแถวนี้แล้วหนูไปแล้วถุย อืมหนูนี่ชอบเล่นมุกจังเลยอ่ะ นี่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  อืม ปีนได้ไหมนอปีนได้ไหมนอปีนไม่ได้นะทุกคนลองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นได้วะขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นตรงนี้ หนูเจอ secret แล้วนะหนึ่ง ทุย หนูเล่นอะไรของหนูเนี่ยจริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งด้วยที่หนูยังไม่ได้อัดไปดูกันไหมโอเคเลยทุกคนไปดูกัน เลยนะทุกคนแต่ก่อนอื่นหนูต้องตัด ตัดตอนนี้ไปก่อนนะเพราะว่า หนูขี้เกียจได้ให้เห็นไงทุกคนงั้นหนูไปกันเลย นี่ค่ะทุกคนอีกแบบหนึ่งที่หนูว่านะเขาไปเล่นกันเลย เข้ามาแล้วนะทุกคนเย้ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยๆนะเพราะว่าหนูชอบสำรวจไงทุกคน แบบนี้ก็มีอุปกรณ์การสร้างสรรค์นิดๆหน่อยๆนะนี่โอ้โห มีชุดว่ายน้ำให้พร้อมเลยเปลี่ยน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 ยังเปลี่ยนยัง เปลี่ยนแล้วนะทุกคนแบบนี้อาจจะหายหายหน่อยนะเพราะว่าเครื่องหนู เครื่องผู้ท่านผู้ชมอาจจะไม่แหลกนะหายหาย หายหายนะทุกคนแต่เครื่องหนูหายหายนะ นั่นน่ะที่เล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะจะเข้าเรือกันแล้วทุกคนเข้าเรือมาแล้ว นี่นี่โอ้ มีปืนมีอะไรให้พร้อมเลยมีของเล่นด้วย นี่มีปืนแล้วก็ที่ติดต่อนะที่ นั่งได้นะทุกคนแต่ไม่สามารถนอนได้นะ โต๊ะทานข้าวจากแบบหาดสวรรค์จำได้ นี่ โหหนูเคยเล่นนะฮะสวรรค์นะเป็นคนสร้างแบบนี้เหมือนกันแหละกับแบบเมื่อกี้นะ โอเคโอ้ย เล่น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  โอเคโน้ตก็เหมือนเดิมนะทุกคนหนูคงจะไม่ต้องเปิดเสียงแล้วแหละ นี่ทุกคน โอเคขึ้นขึ้นเรือกันเลยนะทุกคนจะบอกเลย นี่มีเรือสามเรือนะเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนเรือสามเรือนั้นอะ จะมาเล่นน้ำกันเอ้ยตรงนี้มีโครงกระดูกด้วยดูสิ เห็นไหมสองอันเลย โอ้ใต้น้ำนี่มันก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราว่าสำรวจใต้น้ำกันเถอะทุกคน โอ้ดูทุกคนดูดิดูดิ โอ้ ฟอสซิลสามารถว่ายผ่านได้นะทุกคน ว่ายผ่านได้นะทุกคน เออนี่ นี่ว่ายผ่านแบบโอ้ยมีไฟฉายให้ส่องใต้น้ำด้วยเพื่อนนะใต้น้ำมันมืดนะทุกคนก็เลยต้องมีให้นะนี่ รู้ปะเอาไว้ส่องอะไร ใต้น้ำนี่แหละแต่แบบ มันไม่มืดเลยนะมันมันมีแต่ตอนเช้าเปล่า คน โอเค อาจจะไม่ได้อัดเยอะนะแบบนี้อะทุกคน โอ้ยตรงนู้นมันมีประตูมิติแมปไข่เลยอะทุกคน โอ้เจ๋ง เจ๋งเป็กโอ้โอ้โอ้หายหายเลยหายหายเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราจะไปเล่นอีกแบบหนึ่งกันนะทุกคนแต่ตอนนี้ต้องต้องตัดต่อตอนก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนตัดตอนเสร็จนะทุกคนบาย โอเคทุกคนอันนี้คือตอนที่โหลดเสร็จแล้วนะทุกคนโอ้โหใหญ่มากเลยเดี๋ยวหนูไปตามล่าหาสมบัติก่อนนะ น้ำแข็งหรือลาวาดีอะน้ำแข็งมันยากนะทุกคนเกาะหิมะมันยากแต่ไปเกาะลาวาดีกว่า โอเคมาถึงแล้วนะหนูเข้ากรุ๊ปแล้วนะเห็นไหมข้างบนนะชื่อข้างบนหนูก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน โอ้ my gosh โอ้ ใจเย็น เอ่อ เอ่อ มันต้องเล่นพากัวก่อนด้วยนะทุกคน นี่ปากัว หนูเล่นน้ำแข็งตายตลอดนะทุกคนตายแบบ เอิมนิดๆหน่อยๆก็ตายอะ เส้นนะทุกคนหนูตายแบบ โอ๊ย หนูปวดหัวกับอันนี้นะทุกคน เออ เออมาเปิด Boombox ฟังดีกว่าไหมเนี่ยทุยไม่เปิดหรอก เกาะลาวาเดี๋ยวหนูจะพาไปสำรวจเกาะ ให้หมดนะแต่ก่อนอื่นไปล่าหาสมบัติกวน จนมากตอนนี้จนมากเดี๋ยวตังมันก็เพิ่มให้มาเองนะทุกคน ตอนนี้คือหนูจนจริงๆนะ ในเกมนะทุกคนไม่ใช่ความจริง ในความจริงก็มีตังนิดหน่อยนะทุกคน โอเค ขึ้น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 โอเคมาแล้ว เฮ้ เกลียดพักความมากเลย หนูชอบนิดหน่อยนะปลากลัว ชึบแต่หนูมองมองแบบ นี้มันง่ายกว่าแบบอื่นนะทุกคน แล้วก็แบบนี้ด้วยค่ะเวลามันเป็นจุดเล็กๆเลยทุกคนโอ้โห ชึบเหมือนเกมมันนี่เลยอะเกมที่ทำเอามือ เอารูปมือถือตรงนี้ย้ายได้ไหมเออทุกคนเดี๋ยวหนูตัดต่อไปตอนที่หนู วิ่งเสร็จได้ปะ ไม่เอาอ่ะ งั้น สมบัติที่หลังละกันนะเดี๋ยวหนูพาสำรวจเกาะนี้ให้เสร็จก่อนนะทุกคนโอ้ดูดิ อันนั้นคือ อะไรอ่ะเขาน่าจะเป็นที่ขายสมบัติเฉยๆมั้งทุกคนเขาไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวก่อนนะสามารถหยิบน้ำได้ปะ ไม่หยิบได้หยิบไม่ได้เชงอ่ะ ห้ามเปิดเพลงเสียงดัง ไม่ทำตามกฎนะ <laughs> เฮ้ยมีเปียโนด้วย ยังไม่เพลงนะทุกคน โมเดลโมเดลใครอ่ะเจ้าของแมปบอ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเปด้วยทุกคนมีเปด้วย สามารถเช่าที่พักอยู่ได้นะทุกคนในการไปเหยียบสีเขียวนะการเปิดการปิดเดี๋ยวหนูไปโชว์ให้ดูไหมเนี่ยแต่ก่อนอื่นแบบ ไปโชว์ให้ดูก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยพามาสำรวจก่อนก่อนตรงนู้นเข้ากรุ๊ปป่ะตรงนู้นต้องเข้ากรุ๊ปป่ะ เนี่ยเพื่อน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  เพื่อน test ให้ดูหน่อย เพื่อน test ให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เพื่อนน่าจะเอาแล้วอ่ะ เขาเข้ากรุ๊ปเหมือนหนูเลยอ่ะท่านผู้ชม เอ้า มันมันจองไม่ได้อะเนี่ยเห็นไหมนี่ค่ะทุกคนคือการเปิดปิดเข้าออกนะทุกคน ลองไปโซนนั้นดีกว่าดูซิว่ามันต้องเข้ากรุ๊ปใช่หรือไม่ ถ้าหนูคิดว่าใช่หนูแบบหนูไม่ด่านะทุกคนหนูชอบจริงด้วยนะเนี่ยโซน วี ไอ พี เอาไม่ใช่ เดี๋ยวนะ Easter egg เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้ Siren Head น่ะเอา วี ไอ พี ใช้ Robux อีก ปล่อยไว้งั้นแหละทุกคนเฮ้ยตรงนั้นมีที่ซื้อด้วยแต่หนูเคยซื้อแล้วนะทุกคน แล้วมันก็จะแบบ ถ้ากินทุเรศมากเลยทุกคน อืม สำรวจเกาะสำรวจเกาะทุกคนสำรวจเกาะ เออ ยายายเกาะ ยาย นี่ขยายดูเลย ขยายดู โอ้ยไม่ได้ ต้นไม้มันบัง ไปถึงไม้นะทุกคนไม่ใช่สิ เอิม เออใบไม้นั่นแหละถูกแล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ยหนูงงตัวเอง เอ้ย เฮ้ย ได้สำรวจตรงนี้แล้ว คืออะไรอ่ะหยิบได้ปะบูมบ็อกไม่เอาไม่ไม่หยิบไม่หยิบหรอก ใครเรื่องอะไรจะหยิบอะเนาะทุกคนเดี๋ยวมันก็เสียงดังอีกใช่ไหม หนูโดนเดี๋ยวออกจากเกมแน่ใช่ไหมถ้าเปิดเสียงดังใช่ปะ นั่นนั่น เออ นี่ห่วงยางมีด้วยมีห่วงยางด้วย โอ้โห อันนี้ ร้านขายของเล่นความเงินได้ปะ ดูดิเนี่ย น่าซื้อจัง น่าซื้อจัง โอเค ซื้อมาก็ได้ ชิดชิดชิด ไม่เห็นได้เลยนี่นี่นี่ได้แล้วจะซื้อให้หมด เออ โบยกันสิ ไม่มีเออโบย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  ตังเนี่ยมีแต่เรียนแล้วเนี่ย เล่นน้ำมันเถอะทุกคน เรียนนี้อะไรอ่ะเนี้ยอะไรอ่ะ เนี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อสามารถเก็บมะพร้าวได้ โอเค ไหนอ่ะต้นมะพร้าวอ่ะอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ปีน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 ไปเก็บปีนไปเก็บ โอเค ก็ได้นะ ถุย อ่าจะปีนน่ะปีนขึ้นไปเก็บ หนูจะปีนขึ้นไปเก็บแง่ แง่หนูจะปีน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 ฮะปีนปีนปีนฮะปีนปีนปีน มีมีไหมเนี่ย มันมีไหมเนี่ย ไอ้มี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 อยู่มีอยู่ โอ๊ย เก็บมายัง เก็บมายังอ่ะทุกคน เดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะไม่ใช่ เออไม่ได้เก็บมาก็ดี ดีตรงไหนเล่าโอ้ หนูชอบเล่นมุกจริงๆเลยทุกคนชอบจริงๆเลย โอ๊ย โอ๊ย ทุกคนค่ะอันนี้คือที่ซื้อนะ ให้โทรมาเนี่ย ทุกคนนะทุกคนอย่าเพิ่งสนใจนะ เฮ้ยนี่ ทุกคนที่หนูกำลังจะบอก มีตุ๊กตาด้วยอ่ะ นี่ทุกคน โอ้ สุดยอดทุกคนมีตึกราบ้านช่องอยู่ข้างในแก้วด้วยนะทุกคนเอาเป็นโชว์เนาะ มันซื้อได้ปะ หนูซื้อมากี่อันเนี่ย โอเคมันซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบนะทุกคนเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอัดพอแล้วนะทุกคน หนูเมื่อยคอมากเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ